ฟิลิปปินส์ส่งออกน้ำตาลไม่ได้ อเมริกาเล็งตลาดอื่น โอกาสที่ไทยจะคว้าได้ไหม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ bao chon กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กับวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มองทิศทาง อุตสาหกรรม อ้อยและน้ำตาลของไทย และอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของโลกนะครับ ในประเทศอื่นๆ รอบๆใกล้ เคียงกับประเทศไทยนะครับ หรือเพื่อนบ้านของเรานะครับ ใน อาเซียนนะครับ ก็จะมีแหล่งที่ผลิตอ้อยไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์นะครับ หรือว่าเวียดนามนะครับที่เป็นคู่แข่งของไทยอยู่นะครับ เมียนมานะครับ ที่ส่งออกน้ำตาลไปยัง สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ตามโควต้าที่ได้รับ จากอเมริกานะครับ แต่ในปีนี้นะครับ ฟิลิปปินส์นะครับจะไม่สามารถส่งออกน้ำตาลทรายดิบตามโควต้าที่ได้รับไปยังสหรัฐอเมริกาได้ครบถ้วนตามจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ตัน เนื่องจากผลผลิตน้ำตาลของฟิลิปปินส์อยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านตัน ลดลงจากปีก่อนหน้าถึงประมาณ สามหมื่นแปดพัน ตัน ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนพื้นที่ปลูกอ้อยไปเป็นพื้นที่ปลูกข้าวโพด และหากคาดการปริมาณน้ำตาลที่จะใช้บริโภคภายในประเทศของฟิลิปปินส์อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าสาม ล้านตัน นั่นหมายถึงว่าฟิลิปปินส์อาจมีการนำเข้าน้ำตาลนะครับ ซึ่งน้ำตาล ใช้บริโภคภายในประเทศนั้นไม่เพียงพอสำหรับการบริโภค โดยอาจจะเป็นต้องมีการนำเข้าน้ำตาลบ้างเล็กน้อย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ต้องนำเข้าน้ำตาลประมาณ หนึ่งแสน ตันในช่วงครึ่งหลัง ของปี สองพันยี่สิบสอง โดยการนำเข้าครั้งแรกตั้งแต่ปีการผลิต สองพันสิบห้าทับสองพันสิบหก เป็นต้นมานั่นเองนะครับ ดังนั้นฟิลิปปินส์ส่งออกน้ำตาล ทรายดิบ ไปยังอเมริกาไม่ได้นะครับ ไม่ได้ตาม โควต้าที่อเมริกาให้มานะครับ แต่ละประเทศจะมีโควต้าของอเมริกานะครับ ที่ จะรับน้ำตาลส่งออกน้ำตาล ดังนั้นทางอเมริกาก็น่าจะประสบพบกับปัญหาที่ขาดในส่วนนี้อเมริกาจึงเล็งหาตลาดใหม่ จึงเป็นโอกาสของไทยหรือไม่นะครับ โอกาสที่ดีที่ไทยนั้น จะคว้าไว้ได้หรือไม่ในเมื่อประเทศไทยก็น่าจะ เกิดประสบปัญหา จากที่คาดการณ์ว่าผลผลิตอ้อยในฤดูการผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ จะ อยู่ที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ ล้านตันนั้นจะได้หรือไม่เนื่องจากสภาพอากาศที่ ฝนตกพายุถล่มนะครับ จากพายุที่ถล่มในตอนนี้ก็ถูกน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นชัยภูมินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรบูรณ์นะครับ หรือว่าจะเป็นนครราชสีมานะครับที่ถูกน้ำท่วมพื้นที่ปลูกอ้อยก็อาจจะได้รับความเสียหายจากสถานการณ์นี้นะครับก็การคาดการณ์ ปริมาณอ้อย ก็อาจจะคลาดเคลื่อนและอาจจะลดต่ำลงจากที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้นะครับ จึงเป็น ความคิดว่าจะ คว้าโอกาสที่ฟิลิปปินส์ส่งออกไม่ได้นั้นไทยจะคว้ามาอยู่ที่มือของไทยได้หรือไม่นะครับกับการส่งออกไปยังอเมริกานะครับ ถ้าการส่งออกนะครับไปยังอเมริกานั้นโรงงานน้ำตาลก็จะได้รับผลประโยชน์อย่างมากมายนะครับเพราะว่าโรงงานน้ำตาลของไทยนั้น มีโอกาสที่จะขายน้ำตาลในราคาที่สูงกว่าอนท หรือบริษัทอ้อยและน้ำตาลไทยจำกัดนะครับขาย ทำสัญญาซื้อขาย กันก่อนหน้านั้นนะครับ ทางโรงงานน้ำตาลก็อาจจะขายได้สูงกว่าที่อนทขายนะครับจึงเป็นผลกำไรของโรงงานน้ำตาลจะเป็นโอกาสที่ดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่โรงงานน้ำตาลจะหันมาดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยอีกทางนั่นเองนะครับก็รอลุ้นกันนะครับ